ตลอดเวลาที่อยู่ในโลกของการทํางานทํางานแล้วก็ทํางานผมทํามาแล้วหลายหน้าที่อยู่มาแล้วก็หลายบริษัทโลกการทํางานแบบนั้นสัญญาว่าจะให้ความมั่นคงจะให้โบนัสจะขึ้นเงินเดือนเลื่อนขั้นแล้วก็สัญญาจะให้อะไรล่อใจทั้งหลายอย่างแต่โลกของคนว่างงานล่ะผมยังไม่แน่ใจเลยนะว่าสภาพกิกก๊อกในโลกแบบนั้นเนี่ยจะมีปัญญาให้อะไรกับใครได้มันไม่ได้เสนออะไรสักอย่างที่โลกใบแรกสัญญาจะให้เสนอมาอย่างเดียวอิสรภาพ ชื่ออะไรเอาชื่อชื่อจริงยู่หรือชื่อเล่นครับอะไรก็ได้พานุมาทองเสียงให้มันดังพานุมาทองธนาคุณที่บ้านเรียกน้องเต้ยครับเออทำไมต้องเอากระป๋องเพชรมาสมัครงานด้วยครับมันมีอยู่ใกล้ๆแล้วสบายใจดีครับมันดูผ่อนคลายครับขออนุญาตวางไว้ข้างๆนี้นะครับขอบคุณครับลาออกบ่อยมากคุณพานุมาต จากประวัติการทำงานของคุณทำงานมาห้าปีเราเอาไปเจ็ดแห่งสนุกนัเรื่องไงคะคือแรกๆก,ก็ไม่สนุกหรอกครับแต่ว่าพอทำบ่อยๆมันก็ตลกดีไหมไม่ตลกนะเพราะว่าตอนแรกๆนะครับก็ก็มีความฝันเหมือนกับคนทำงานหนุ่มสาวทั่วไปครับคืออยากประสบความสำเร็จในการทำงานมีเงินเดือนสูงมีรถหรูๆไว้ขับอยากมีความมั่นคงในการทำงาน แต่พอทํางานไปสักพักหนึ่งเนี่ยผมก็รู้สึกว่าภาพฝันแบบนั้นมันอยู่ห่างไกลเหลือเกินครับคือลําพังแค่เหนื่อยกับการเดินทางในแต่ละวันเหนื่อยกับการทํางานกับคนภาระรับผิดชอบที่แบบว่าหน้าเหนื่อยหน่ายมันทําให้เหลือแค่ว่าทํางานให้จบไปวันๆก็กพอใจแล้วโลกการทางานออฟฟิศที่เคยเสัญญากับผมว่าจะให้ความมั่นคงปลอดภัยอะ่ะมันไม่ใช่ความมั่นคงปลอดภัยที่ผมต้องการนะแบบเนี้ย จริงอยู่วิชาการทำมาหากินเนี่ยมันเหมือนเป็นวิชาบังคับวิชาหนึ่งที่เราต้องสอบไปผ่านแต่ตอนที่เราเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็มีย่างหลายวิชาที่เราเราละเลยไม่ได้มันมีวิชาความสุขวิชาประจนภัยวิชาดูแลพ่อแม่วิชาทําเพื่อส่วนรวมซึ่งไหนไหนมีโอกาสได้มารงเรียนในโลกนี้ทั้งทีเนี่ยถึงไม่ถึงขั้นได้เกียรตินิยมนะแต่ผมก็ต้องสอบผ่านทุกวิชาให้ได้สอบผ่านด้วยกันว่างานเนี่ยนะคะ เออใช่ครับเออไม่ทราบว่าเราออกครั้งสุดท้ายเนี่ยกี่ปีแล้วครับแบบปีสี่เก้าก็ว่างงานมาหกปีแล้วครับเออเป็นคนว่างงานนี่มันดียังไงล่ะครับตอบช้าเหลือเกินไปวิดพื้นเหล่านี้เลยก็ <laughs> เป็นคนว่างงานก็ไม่ต้องเสียภาษีครับเพราะว่ารายได้เราไม่ถึงเกณฑ์นะครับแล้วก็ เราไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนร่วมงานจะดินทาเราอีกต่อไปเพราะว่าไม่มีใครมาเป็นเพื่อนเราแล้วนะครับไม่ต้องใส่เครื่องแบบด้วยครับและอย่าว่าแต่ไม่ใส่เครื่องแบบ,บไม่ไม่ใส่เสื้อผ้าอยู่บ้านก็ยังได้นะครับแล้วก็อ๋อเคยสังเกตพวกตามโรงหนังมันมันพุทธไหมครับที่มีป้ายโฆษณาขึ้นบอกว่าใครมาดูวันพุทธตอนบ่ายลดราคา80บาทครับเมื่อก่อนผมก็สงสัยนะครับมันใครมันจะว่างไปดูเวลานั้นนะครับซึ่งพอเราปเป็นคนว่างงานเราเข้าใจแล้วว่าเขาเขาลดให้คนอย่างเราไน้เองนะครับซึ่ง ก็ดูบ่อยจนจนสะสมแต้มเล่นโบว์ลิ่งฟรีได้ครับวันนี้ก็เอามาฝากทุกท่านนะครับก็แบ่งกันครับแบ่งกันครับ,ค,รบคือพอเรามีเวลาว่างเนี่ยเราก็เอาไปใช้ชีวิตได้ลงรายละเอียดได้มากกว่าเดิมไปใส่ใจในสิ่งที่เราควรจะใส่ใจซึ่งพอเรามีเวลาว่างเนี่ยเราสามารถเอาไปทำสิ่งเราชอบได้มันดีสุดๆไปเลยครับ ในโลกเกมไม่มีใครไม่มีใครสู้ผมได้ครับเนี่ยเก,เก,เกมวินนิ่งนะครับผมเล่นจนสามารถสะสมนักเตะหัวล้นจากทั่วโลกมีวิธีผมได้เอาดูมาไลฟ์ฟังดีกอ่าว่าผมทำยังไงสนุกม,มากๆเลยครับเออเออโทษนะแล้วทำอะไรนอกจากเล่นเกมบ้างอะคะอุ้ยนอกจากเล่นเกมก็อยู่เฉยเฉยครับอยู่บ้านเฉยๆอยู่เฉยๆเหรอนี่คุณจะบอกผมว่า6ปีที่ผ่านมาคุณอยู่บ้านเล่นเกมกอยอย็อยู่เฉยๆฉงั้นเหรอ Hey, เฮ้กกอยอย่าให้ต้องด่าไปมากกว่าน,นี้นะคือเข้าใจดีครับว่าชีวิตไม่ใช่ไม่ใช่เล่นๆครับคือก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ไไดตัดสินใจบุ่มบ่าบอกออกมาว่างงานชีสัทีเดียวครับมันเป็นคาถามเราต้องถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าออกไปแล้วเราจะอยู่ยังไงเพราะไม่อย่างนั้นเราก็อยู่ทํางานแบบเดิมไม่ดีกว่าใช่ไหมครับมีเงินเดือนให้ใช้ทุกเดือนอยู่แล้วแต่ที่เราที่เราไม่อยากอยู่แบบนั้นเพราะว่า เรามีความฝันของเราที่จะไปสู่เป้าหมายแล้วก็เราไม่ได้อยากอยู่แบบนั้นเท่านั้นเองทุกคนก็ฝันแบบนี้แหละแล้วมันจะอยู่จริงๆริงยังไงโอ้ยมันลําบากนะคะเนี่ยเอางี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังความคิดมันเริ่มจากความคิดง่ายๆแบบคนที่แบบไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางการเงินอะไรเนี่ยเราก็คิดขึ้นมาว่าถ้าสมมติไม่ต้องไปทํางานเลยนะครับแล้วก็มีเงินเนี่ยเข้าบัญชีเราทุกเดือนเป็นเงินที่เพียงพอสาหรับการใช้จ่ายแต่ละเดือนเนี่ยถามว่ามันจะเป็นยังไง ถามได้มันก็เจ๋งมากๆเลยครับเราจะได้ไม่ต้องเอาเวลาไปหาเงินเอาเวลาที่ไม่ต้องไปหาเงินแล้วนละมาทาในสิ่งที่เราชอบทําสิ่งที่มันมีความหมายกับชีวิตของเราซึ่งการจะไปจุดนั้นได้เนี่ยเริ่มต้นคงต้องมีเงินสักก้อนหนึ่งก่อนซึ่งถ้าเปรียบไปเนี่ยมันก็เหมือนการเป็นเจ้าของฝูงวัวสักฝูงหนึ่งซึ่งในฝูงวัวที่ว่าเนี่ยมันก็จะให้นมให้เนื้อแล้วก็ออกลูกออกหลานให้กับเราโดยที่เราไม่ต้องไปเหนื่อยแรงกับมันมากซึ่งวิธีการแรกเนี่ยที่ผมทําก็คือว่า เราต้องเลือกทํางานกับบริษัทที่ที่พัฒนาตัวเราพร้อมๆกับ,บการที่ตัวเราก็ทําตัวให้คู่ควรกับการได้ค่าตอบแทนที่มันมันยุคทีรม,มันจะได้เงินเงินที่จะเริ่มต้นสะสมก้อนแรกเนี่ยใหญ่หน่อยทีนี้เนี่ยก็ประหยัดนะครับซึ่งเข้าใจดีว่าการประหยัดในยุคสมัยที่คนเขานิยมความหรูหรากันมันไม่ง่ายหรอกแต่วา่าเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเราเราเราต้องอดทนนะครับซึ่งพอได้เงินมาสักก้อนหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ความสนุกจะเกิดขึ้นแล้วครับผมเรียกมันว่าวิชาเลี้ยงเงินนะครับ ซึ่งการเอาเงินไปทํางานเนี่ยมันก็มีในหลายๆวิธีนะครับซึ่งถ้าเกิดรับความเสี่ยงได้มากหน่อยเราก็อาจจะเอาลงทุนในหุ้นนะครับถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยก็มีได้ตั้งแต่มีตั้งแต่ฝากออมทรัพย์ฝากประจําซื้อหุ้นกู้ของบริษัทเอกชนพันธบัตรรัฐบาลก็ซึ่งมารวมๆกันนะครับผมเลือกลงทุนในหลายๆ,ๆ,ๆแบบเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับมีเงินไหลเข้ามาในบัญชีเราแบบนี้นะครับซื้อหุ้นเหรอซื้อหุ้นยังไงให้รวยวะปั่นหุ้นเหรอ รู้ไหมผมมึงเสียเป็นสิบล้านไม่ใช่ปัน<ะ>หุ้นนะครับก็สาหรับเรื่องหุ้นนี่ผมก็ผมก็เลือกลงทุนแบบคนที่เงินไม่เคยเยอะมากนะครับคือเราเน้นแบบลงทุนหุ้นหุ้นที่มีคุณค่านะครับโดยการซื้อเนี่ยเราก็เลือกซื้อเหมือนเวลาเราเลือกลงทุนในธุรกิจที่ดีครับแล้วก็แตบบ่ว่ามองตัวที่มีปันผลต่อเนื่องสะหน่อยแล้วก็เป็นธุรกิจที่เราพอมองเห็นว่าเขาเขาค้าขายอะไรแล้วก็เห็นว่าเออกิจกรรมไปได้ด้วยดีแล้วก็ ซื้อให้ให้ตรงจังหวะถูกช่วงนะครับพอานนี้คุณหาผมโง่ฮ้่มันหาว่าเราโง่เฮ้ยเฮ้ยบ <laughs> ่าวแบไม่บอกแค่บอกให้รอบคอบนี้กไ็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอย่างง้นนะครับอ๋ออะคืออย่างนี้ครับอีกเรื่องหนึ่งคือว่าผมเพย่อ่านเจอครับมันมีหนังสือได้อธิบายถึงเรื่องเกี่ยวกับนิยามความร่ำรวยครับ <laughs> เขาบอกว่าความรวยเนี่ยมันคือความสามารถในการเติมเต็มความต้องการนะครับซึ่งจากประโยคนี้เนี่ยมันมันดูเหมือนกับ แยกออกเป็น2ส่วนนะครับคือส่วนส่วนที่เติมเต็มนะครับกับส่วนที่แบบว่าความต้องการซึ่งถ้าสมมติเราอยากมีชีวิตสุขสบายมีความสุขนะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไป,ไปเพิ่มไปส่วนที่เป็นความสามารถในการเติมเต็มก็ได้นะครับเรามาลดความต้องการของเราลงเนี่ยบางทีชีวิตก็มีความสุขได้นะครับหึ่บ้าบอที่สุดเนี่ยถ้าคิดกันแบบเนี่ยแล้วใครมันจะไปทำงาน ก็ยังไม่จบครับเดี๋ยวต่อยนิดน,นึงครับคือปีหนึ่งที่ที่ว่างงานนะครับมันก็โอเคครับก็ก็สบายดีครับมีเงินให้ใช้ได้ไม่ลบาบากนะครับแต่ว่าพอมีเวลาเยอะๆเ,เ,เนี่ยผมกับรู้สึกว่าสิ่งที่ที่ผมใช้ชีวิตเผาผลาญไปอย่างไร้ค่าเนี่ยคือผมผมทิ้งเวลาตัวเองไปเปล่าๆในที่สุด <c oughs> ผมก็รู้ว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ระบบแต่ปัญหามันอยู่ที่คนทํางานอย่างผมเองที่ไม่สามารถจัดการกับระบบได้ คนทางานคนอื่นเขาไม่เห็นมีปัญหาเลยเขาสามารถจัดการเวลาจัดการเรื่องงานแล้วก็สามารถก้าวหน้าในวิชาชีพได้และยิ่งพอผมถอยห่างออกมาเป็นคนที่ทํางานไร้สาระอยู่ที่บ้านเนี่ยมันยิ่งเหมือนกับโดนคนอื่นเขาทิ้งหา่างออกไปทุกทีแล้วผมก็รู้สึกแย่มากครับว่างานอยู่หลายปีเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมไม่กล้าไปเลี้ยงุ่นของเขาแล้วไม่อยากไปเห็นว่าเขาประสบความสำเร็จไปถึงไหนกันแล้วแต่ผมไม่อยากแพ้นะครับผมอยากจะชนะอะไรขเขาบ้างเหมือนกัน ผมมีคนที่ผมรักผมอยากให้พ่อแม่ภูมิใจกับผมบ้างซึ่งพอตัดสินใจว่าจะลุกขึ้นมาทําอะไรเนี่ยเราก็กลับมาดูตัวเรานะว่าเราทําอะไรได้บ้างซึ่งมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ก็ไม่ได้ทาแล้วดีหรอกแต่ว่าเราชอบตัวเองเวลาได้ทํามันซึ่งก็คือการเขียนหนังสือแต่เคยเลิกมาหลายปีก่อนแล้วครับตอนนั้นเขียนมาเนี่ยก็ไม่่อยมีคนสนใจเขียนมาแล้วก็โดนดูถูกดูแคลนตอนนั้นก็ได้ การให้กำลังใจจากคนที่รักจนทําให้รู้สึกว่าอยาก,กับมาเขียนอีกครั้งหนึ่งคํานั้นก็สามารถทําให้เราชนะคําปรามาต่างๆได้มาจนถึงบัตรนี้นะครับคํานั้นก็คือว่าเออกูยังไม่เก่งหรอกแต่กูพัฒนาได้หลังจากนั้นนะครับผมก็เอาเวลาที่มีทั้งหมดเนี่ยไปทุ่มเทกับการเขียนหนังสือซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะครับผมมีความสุขมากเลยที่ได้ทําอย่างนั้นแล้วก็มันให้บทเรียนสําคัญบทเรียนหนึ่งของผมก็มคือว่า อิสระเนี่ยมันไม่ใช่การที่เรามีเวลาว่างแล้วก็ทําตามใจตัวเองไปเรื่อยเปยื่อยแต่อิสระภาพที่แท้จริงอะ่ะมันคือการที่เรามีสิทธิ์เลือกที่จะทําในสิ่งที่เรารักแล้วก็ปรารถนาการทําตามความฝันของตัวเองนะครับมันอาจจะเหนื่อยนะครับแต่ผมว่ายังไงก็เหนื่อยน้อยกว่ารับใช้ความฝันของคนอื่นที่ผ่านมาผมอาจจะเสียเวลาไปมากมายการลองผิดลองถูกแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเรื่อยเปยื่อยภาษาคนว่างงานนะครับแต่มันไม่สูญเปล่าเลยนะครับที่มันให้บทเรียนสําคัญบทเรียนนี้กับผม วก็มันมีค่ามากๆเลยครับอืมเอาละ่ะผมก็สัมภาษณ์คุณมาพอสมควรแล้วนะเพื่อไม่ให้ชีวิตคุณต้องมีปัญหาอีกผมตัดสินใจแล้วว่าก็นั่นแหละครับไม่ว่าจะทำงานแบบไหนจะเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นฟรีแลนซ์หรือจะเป็นคนว่างงานโดยสมัครใจ เราเลือกที่จะอยู่บนโลกโดยไม่สนใจเงินทองไม่ได้หรอกครับก็อย่างที่บอกนะครับมันยังมีวิชาอื่นนอกจากวิชาการทรอมาหากินอีกทั้งหลายวิชาการลาออกจาก Office, ออฟฟิศของผมมันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรหรอกสิ่งที่ผมภูมิใจก็คือการได้เลือกทําในสิ่งที่ผมรักจริงๆและนั่น,นคืออิสรภาพที่ผมได้ใช้ชีวิตในแบบที่ผมต้องการ